เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิมีอยู่เจ็ดประการ เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิหนึ่งนั่งไม่ถูกวิธี นั่งไม่ถูกวิธีจิตไม่เป็นสมาธิ สองจิตตกกังวล จิตตกกังวลไม่มีสมาธิ สามเหนื่อยมาก เหนื่อยมากแล้วมานั่งสมาธิไม่เป็นสมาธิต้องหายเหนื่อยก่อน จิตเป็นสมาธิไม่ได้เหนื่อยมาก นอกเหนือจากนั้นแล้วสี่ เจ็บปวดหัวปวดไข้ อาพาธ จิตเป็นสมาธิไม่ได้ ห้าราคะเกิดหกโทสะเกิดเจ็ด อารมณ์มากระทบอย่างแรง จิตไม่เป็นสมาธิถ้าไม่ฝึก เป็นสมาธิไม่ได้เลยนะ เนี่ยขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย